ไม่รู้
อะค่ะวันนี้วันเกิดคุณนุ๊กค่ะคุณปาย
ครับ
เอ้า
เป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับวันนี้
ก็วันเกิดคุณนุ๊กครับวันนี้
วันนี้บรรยากาศวันเกิดเพื่อน
วันเกิดเพื่อนรักเรา
ก็วันนี้บรรยากาศมีพี่ๆแฟนคลับเยอะแยะมากมายแล้วก็ดีใจที่เป็นอีกปีที่ได้ร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันครับผมอันนี้ก็มาเต็มวงเลยมาเป็นวงปิดให้กับเขาวันนี้
รักเรา
เป็นสาวตั้งแต่เช้าเลย
11 โมงเช้าครับ line up ทำไมมาแต่เช้าขนาดนั้นครับ
อวยพร
มาแบบสดอ่ะ
อวยพรแบบซึ้งๆให้เพื่อนหน่อยอ่ะนี่
ทุกคนตั้งใจฟังนะ
ตอนหน้าเลยแบบว่า
เตรียมอัด
ต่อหน้าทารกำนัน
ตายแล้ว
ตอนหน้ากำนันเลยไปอวยพร
เลย
ไลฟ์สดแสนคน
ไป
ครับผมก็
ไม่ค่อยเราไม่ค่อยพูดซึ้งนะ
ใช่
จริงเอา
แต่
จะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
วันเกิดปีนี้แบบ
ไม่มองหน้ากันเหรอ
ร้องเลยร้องร้อง
นี่คือแอปปัดหรือเปล่าเนี่ย
ลุก ร้องเลยร้องร้อง
อุ้ย
โอ้ยมองหน้า
อ่ะทำตาเหมือนในมองตากันเหมือนในหนังแล้วก็บอก Happy Birthday กันหน่อยอ้าวเร็วไปจัดไป
เออ
ขอสักนิดนึง
เร็วๆเหมือนในหนัง
เป็นผู้กำกับไงวะเนี่ย
อ่ะ5 4 3 2ไป
ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้
เออ
มีความสุขมากๆขอให้ความสุขอยู่กับข้างNookThanadonเสมอไม่ว่าจะเจออะไรที่มันบั่นทอนจิตใจก็โยนมันทิ้งไปแล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างมีความสุขกับปัจจุบันครับ Happy Birthday เฮ้
ไม่กอดกันหน่อยเหรอ
ซื้อสิซื้อ
ปกติเพื่อนเขาก็กอดกันได้
ปายถ้าวันนี้มีคำสัญญาหนึ่งคำที่อยากจะให้นุกอยากสัญญาอะไรกับเขา
วันนี้ชงกว่าเข้มเลย
ชงกว่าเข้มเลย ก็ ไม่ว่าจะเดินไปไกลแค่ไหนก็ยังคงจะมีกันอยู่เสมอครับ
ขอบคุณเขาเลยขอบคุณเพื่อนคนนี้หน่อยสิคุณ ขอบคุณอะไรเขาหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่ยัง <laughs> เอาซึ้งๆหน่อย
ซึ้ง
เอาซึ้งๆเอา
อ่ะ
น้ำตาเสียหายด้วย
ซึ้งๆเออ
ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่ ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่
มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย
โอ้ย ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่ยัง เป็นเพื่อนที่น่ารักสำหรับผมเสมอนะครับ ก็ ไม่รู้อ่ะ มันส่วนมากมันไม่ค่อยพูด ซึ้งๆให้กันสักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะมีมองตาก็รู้ใจเลยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละรวมๆแล้วก็คือขอบคุณที่ ยังอยู่ตรงนี้ให้กับ FC รักให้กับ พวกเราทุกคน
ครับผม
ทวงของขวัญเขาสิทวงของขวัญเขามาแล้วเขามาแล้วทวงของขวัญเขาสิ
ตัวของขวัญนะเขามาแล้วตัวของขวัญเลย
เขาสัญญากับผมไว้
ว่าอะไรว่าอะไร
ว่า
เดี๋ยว
เขาจะให้หลัก6หลัก7นี่แหละ
หลักหกหลักเจ็ด
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นเงินสดหรือเปล่านะหรือว่าทองช่วงนี้มันขึ้นไงอาจจะเป็นทองหรือเปล่านะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดอยู่ในใจ
เออ
ได้ครับมาแบบเหนือคาดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
เออ เออ
เฮ้ย
วันนี้ทุกคนได้เห็นวันนี้เลยไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ
บนเวที
บนเวทีได้เลยครับ
ไม่
เลยว่าเป็นของที่แบบว่าหยิบจับต้องได้
หยิบจับต้องได้แล้วเขาเห็นปุ๊บเขาจะว้าว
อุ้ย
คาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้ว
ไม่ใช่เรื่องดี ผมดูแล้วไม่ใช่เรื่องดีถ้าเอามาให้อย่างเงี้ย
แล้วของสิ่งนี้ติดตัวเขาทุกวันไหม
ของสิ่งนี้
ติดตัวได้
หรือว่า
ติดตัวได้ทุกวันครับ
<laughs>
ติดตัวทุกวันหรือใช้แค่เป็นบางครั้งหรือไง
ก็แล้วแต่จะนำไปใช้ไหมครับ
เฮ้ย
ใช้เวลาในการ
แต่ก็คือ
ข้าวหลาม
ของสิ่งนี้นานไหมคะ
ประมาณ โอ้โห ตั้งแต่21 ปีที่แล้ว
โอ้ย
เตรียม
ประกอบนี่ ก็ดีหรอกไม่ดีหรอกผมว่า
ดี ผมบอกเลยเพิ่งคัดสรรมา
ผมคัดสรรมาด้วย
ใช่
พอพูดชื่อได้ไหมพอบอกได้ไหมคะว่ามัน
ไม่ได้
ในหนังก็ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูครับในช่วงคอนเสิร์ต ครับ อะไร
ถูกใจแน่นอน ถูกใจคนรับแน่นอน
แต่มันถูกใจคนให้มากครับ
ผมคิดไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูด้วยกันผมก็ยังไม่รู้นะว่าอะไรแต่อาจจะของตรงนี้มาปั๊บแล้วอาจจะมีเป็นทองหรือเปล่าอยากจะให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืม
แล้วก็กุญแจรถ
ยัง ใช่ยัง
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใกล้ๆไหม
ยังหวังอยู่ยังหวัง
ก็จะให้
ยัง
อยู่
สิ่งที่เขาหวังใกล้ๆไหม
ไหวอยู่
สิ่งที่เขาหวัง
ใกล้เคียงหรือยัง
ใกล้เคียงไหม
อืม ถามว่าใกล้ไหม
ขอเถอะนะ
มันก็ใกล้นิดนึงครับ
ใช่
เออเป็นของมีค่า
เออ
ผมอยากรู้จังเลยมันคืออะไร
เขาอาจจะวาดรูปไงรูปเหมือนของคุณ
แล้วมันเป็นของที่ผมสามารถโชว์คนได้ไหม
อืม
มันคิ
โชว์ได้
รู้
ดด้วย
โชว์ได้มันโชว์ได้
มันจำนำได้หรือเปล่า
อะไรนะ
เออ
มันจำนำได้หรือเปล่า
อุ้ยอย่าเพิ่งไปถึงจำนำเลยแค่โชว์คนยังโชว์อ้ำอึ้งแล้วเนี่ย
มันโชว์ได้ถ้าใครเห็นปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเป็นของที่ปายซื้อมาให้
นี
พี่ปายค่ะขออนุญาตให้แบบรีวิวอายุ
่
28 ของพี่นุกนิดนึงขอ 28 แล้ว อยากให้แบบว่า 28 ของพี่ปายเป็นยังไงบ้างแบบ
เอาอวยพรในอีหล่าอวยพรนะ
โอ้ยมาดู
ขอโทษ
ก็คือแต่ได้เห็นการพัฒนาของเขาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้เขาเติบโตมาได้ดีมากๆแล้วก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องการเต้นทุกอย่าง
ได้ครับ
มัน up level ขึ้นมาเรื่อยๆแต่
แน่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 
เขาเป็นดารา
เอ้ยเจ้าสิงโต
ชื่ออะไรนะ
แล้วตอนนี้เขาเป็นดาราแล้ว
เจ้าสิงโตเจ้าสิงโตเออ
เออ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 
นี่เห็นไหมก็ยังเป็นติดตลกแบบนี้ตลอดครับ อ่ะ
ไม่อยากเศร้าไง
แล้วความหล่อเขาคะยังเหมือนเดิมไหม
เดี๋ยวเขาหล่อครับเนี่ย
นี่
ก็ยังคงเดิมครับ
ตอบดีๆแล้วมอง
ชี้มันจะหล่อด้วยเนี่ย โอ้ยเท่มากครับเกิด
รอไหมฮะ
โอ้โหจังหวะเสยเมื่อกี้
อย่าเสียเลยผมเดี๋ยวเสียทรง
เท่เท่มากครับ
อ่ะด้วยความที่ว่าทั้งคู่โตขึ้นอีกคนนึงก็เป็นบอสนุกขออนุญาตชื่อตามนี้บอสนุก อีกคนนึงเป็น CEO ปาย
ครับใช่ครับ
ล่าสุดทั้งคู่เหมือนจะมีเหมือนแบบ
มีโปรเจกต์ธุรกิจ
ทำธุรกิจทำอะไรอย่างนี้ด้วยของในแต่ละคนแต่ละคนด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
เอา
ธุรกิจต่าง
ของไปก่อน ธุรกิจ
ของไปก็ตอนนี้ในเครือของ CNP Entertainment เราก็มีโปรเจกต์ในการ ขายของแบบขายเสื้อผ้าเพราะว่าตอนนี้เรามีการแข่งขันรถแล้วก็มีขายผ้าเชียร์มีเสื้อแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง
ครับ แต่ล่าสุดเห็นขายสร้อยนี่ที่
ใช่
เป็น pre-order ใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่เป็นสร้อย pre-order ก็หมดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโซเอาแล้ว
แสดงว่ามีคนที่ยังไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทักมาผมมีใบอันหนึ่ง
ต่อปล่อยต่อเลย
พูดจริง
ที่ได้ครับ
ไอ้สร้อยตัวซีใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมีอันหนึ่ง
อัพราคาไหม
ทักมาเลย 40,000 บาททักมาเลยฮะ
40,000 บาทราคา
40,000 บาทฮะ
ขาย
ทักกันอะไร
จริงอะไร
ใครจริงอะไรฮะ
ขายจริง959 บาท
40,000ครับใครได้ 40,000ครับผมใส่มาแล้วใส่ถ่ายแบบมาแล้วด้วย
ใช่
ไอ้ตัวซีนี่แหละ
อันนี้เป็นแบบโมเดลแบบบางๆ
เป็นโมเดลเลยเป็นโมเดลเลยตัวแรกที่ทำมามีที่นี่ที่เดียว
เงินปลอมด้วย
เงินปลอมแต่คุณค่าด้วยใจ ผมลดให้ก็ได้ 38,000 38,000ทักมาฮะ38,000 ลดลงฮะเพราะมันปลอมไง
ลดราคา เอออ่ะ
เอาฝั่งนี้บ้างธุรกิจของเราเป็นอะไรยังไง
ของนุ๊กล่ะครับของนุ๊กก็ หลักๆเลยก็คือเป็นจากเครือของบริษัท TND List ครับไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงไม่ว่าจะเป็นการก็ผลิตภัณฑ์เหมือนกันกับของคุณปายครับ ก็ผลิตภัณฑ์ใน TND List นั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนอนอะไรเงี้ยพวกสกินแคร์แล้วก็ล่าสุดที่จะเอามาเปิดตัววันนี้ก็คือเป็น The Boss ครับ
แล้วไม่มีจะทำอะไรร่วมกันเหรอฮะ ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแบบร่วมกัน
ที่แบบร่วมกันหุ้นกันเลย
แบบว่า
หุ้นกันใช่ไหมฮะ
เหมือนปกติ
ปลูกที่เราคุยกันปลูกถั่วงอกอะไรเงี้ย
ใช่มันเป็นธุรกิจถั่วงอกเพราะถั่วเขียว
พูดไปได้ทำจริง
เราเล่นครับเราเล่น
มันจะมีครับจะมีอยู่แล้วแหละ
มันอาจจะมีเป็นบางผลิตภัณฑ์ที่เรา collab กันครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ4 ปีตอนนั้นที่เรา collab กันเป็นสองบริษัททำรวมกัน
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ต่อ
ไม่มีอะไรครับ
ขออนุญาตถามอย่างแต่ตอนนี้ก็คือเป็นบอสกับข่าวที่เกิดขึ้นนี้การรับงานของเราทั้งคู่ เราสแกนกันยังไงบ้างครับ ของพี่ปายกับพี่นุ๊ก
ตอนจริงเวลาเรารับงานสินค้าหรือว่ารับงานเป็นมาเป็น brand am เราก็ต้องสกรีนก่อนด้วยตัวของเราไม่ว่าจะเป็นใน part ของบริษัทหรือใน part ของตัวปายเอง ถ้าเราจะรับ skincare สักตัวเราก็ต้อง test ก่อนแล้วก็ดูภาพลักษณ์ของแบรนด์ว่าเป็นยังไงบ้างมันอยู่ที่เราสกรีนมากกว่า
มีประสบการณ์แบบ
เหมือนกันเลยครับ ก๊อปปี้คำพูดเลยครับ
ครับ
อย่างนี้ก็เปิดตัวแบรนด์ที่เปิด skincare เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของเราอันนี้ต้องลงลึก ใช่ไหม
แต่ของนุกอะมัน skincare ของนุกต้องบอกก่อนว่า มันต้องใช้คำว่า skincare ของนุกมันยังไม่ได้ mass ขนาดนั้น skincare ของนุกจะอยู่ในกลุ่มพี่ FC ใช่ใช่มันยังเลยไม่มันก็เลยยังไม่ได้ที่จะ ลงลึกขนาดนั้น
อย่างการรับตัวพรีเซนเตอร์ล่ะครับนอกจากค่ายหรืออะไรอย่างนี้ต้องสกรีนแล้วตัวเองก็ต้องสกรีนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ครับต้องสกรีนด้วยส่วนหนึ่ง ก็ไม่เชิงส่วนหนึ่งหรอกก็เกือบหลักๆเลยแหละอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูด้วย เรื่องสัญญาเรื่องอะไรเงี้ย
อย่างนี้มันมีข่าวออกมาเยอะแบบ เสียหายเยอะแล้วแถมชื่อเสียงดาราบางคนก็เสียหายเรากังวลไหมแบบว่า กลัวแบบไปเป็นแบบนั้นไหม ถ้าเราสกรีนไม่ดี
กลัวจะเป็นแบบนั้นไหม
แต่ถ้าถามว่ามีความกลัวไหมมันก็มีบ้างครับแต่เรา
เราชอบท่าคิดเมื่อกี้นะคิดหน้าคิดท่าเดียวกันเลยอะอย่างเงี้ย
ก็เหรอ
เออ
คิด
แต่ก็รอบคอบให้ได้มากที่สุด
ครับ
แต่เข้าใจเราแล้วก็ อะไรที่เราไม่อยากให้เกิดกับตัวเขาหรือตัวเราก็ โอเคบ้าง
จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยหรือบางครั้งนะถ้าโชคร้ายจริงๆอนาคตข้างหน้าเราอาจจะไป
ใช่
เขาเรียกว่ารับพรีเซนเตอร์ตัวนึงอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าใจเราบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ
อืม
นุกก็เชื่อว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่
อ่ะฝาก
ที่ผ่านมามีผลิตภัณฑ์หรือมีแบบบริษัทอะไรแบบเนี้ยติดต่อเราเข้ามาบ้างไหม
ช่วย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
อ่ะฝากหน่อยฝากผลงานอ่ะฝากวันนี้หน่อยเดี๋ยว
ครับ
น้อยละ
เจอกันข้างบนไป
อ่าเอออ่า
ครับ
บนเวทีเออ
โอเค
อ่ะของนุกก่อนแล้วกันนะครับ
วงเปิดอะ
อืม
อ้าวผมเป็นวงเปิดเขานะฮะวันนี้เขานี่เป็นวงปิดเป็นวงที่แบบ
อืม
จะเขาเรียกว่า
super hot super hot
super hot เป็นวงที่ฮอตของปีนี้เลยผมก็เลยเชิญเข้ามานะฮะ
ใช่
นะครับก็เอาฝากด้วยนะครับสำหรับนุกนะฮะตอนนี้ก็มีเพลงล่าสุดเป็นเพลงที่มีชื่อว่า มีใจก็พอมาแล้วก็เพลงที่กำลังจะปล่อยก็คือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับแล้วก็มีละครที่กำลังจะเปิดกล้องก็คือ สิงโตลำซิ่งครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็น รายการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็รวมถึงบริษัท TND List ด้วยนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับรอติดตามผลงานของนุกด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับปายนะครับ ก็มีซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไป ชื่อผลงานเพลงว่า
แพ้แว่
Farewell ครับ แต่ชื่อในภาษาไทยจะ มีความหมายว่าเป็นการจากลาหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ไม่ดีใช่ครับผมยังไงก็ฝากด้วยในช่องทาง YouTube ป๊ายปายโอริโอ้ Channel แล้วก็มีผลงานอีกมากมายอัปเดตข่าวสารกันได้ครับ ที่ช่องทางป๊ายปายครับ
โอเคคร
ครับผัมขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอ่ะ นะ
ครับผมครับ
โอเคค่ะ
เรียบร้อย